ไปพี่เซอร์ เข้าบ้านกัน
ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนยิ้มนะ ถ้าผู้อยากร้องไห้ ผู้ร้องกับพี่ได้เลย ผู้ไม่จำเป็นต้องฝืน ไม่อยู่ต่อหน้าพี่นะ
ผู้ไม่อยากให้ใครเป็นห่วง
แต่พี่อยากเป็นห่วง
ผู้ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่า ผู้ยังเสียใจอยู่
แต่พี่รู้อยู่แล้ว ผู้ พี่อยู่ตรงนี้นะ
ผู้ไม่เข้าใจเลยอะแต่ผู้ก็ต้องทำเป็นเข้าใจอะ ตอนที่พ่อผู้เสีย พ่อผู้บอกให้เผาแล้วก็ลอยอังคารอะ ผู้ไม่เห็นด้วยเลยนะ ผู้อยากเก็บอัฐิพ่อไว้ใกล้ๆ เพื่อที่ผู้จะได้ไปหาพ่อได้ทุกเมื่อ ผู้ไม่เคยโอเคเลยสักปีอะ ไม่เลยสักครั้ง
ผู้เก่งมากแล้วนะ ผู้เก่งที่สุดเลย